สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะมาสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายบนให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้ชมกัน ตามจริงเราก็เรียนไปหลากหลายสูตรนะคะ อยู่ที่ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมชอบแนวทางของสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นไปเลยนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ ในความคิดของอาจารย์ก็ต้องมานำเสนอนะคะ แล้วก็สรุปให้นะคะ ในโค้งสุดท้ายบนนี่เลยนะคะ จะมีแนวทางของหลักร้อยบนค่ะท่านผู้ชม เริ่มตัวแรกเลย อาจารย์จะหลักร้อยบนจะให้ที่เลขสี่นะคะ เลขสี่ตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้เลขสี่นะคะร้อยบนนะคะ เลขสี่ต่อมาค่ะ หลักสิบบน อาจารย์จะให้ที่ เจ็ด แปด เก้านะคะ สามตัวนี้เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้าหลักสิบจะมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกถึงสามตัวนะ เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหลักหน่วยบนจะสรุปมาที่เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ จะมี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม กับสามก็เป็นทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเน้น อาจารย์จะเน้นเป็นกลุ่มหวยพวงให้ก็มี เลขสี่นะคะ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ด เลขเก้า เลขห้า แล้วก็เลขหก อันนี้จะเขียนให้นะคะ แนวทางของหวยพวง เขียนแบบนี้ด้วยกัน หวยพวงหรือว่าหวยกลุ่มก็จะมีสี่นะ เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็หก ให้แค่นี้นะคะ ตรงนี้คือหวยพวง ตีกรอบไว้เลยนะ อันนี้คือพวงนะคะท่านผู้ชม หวยพวงหรือว่าบางพื้นที่เรียกว่าหวยกลุ่มนะคะ กลุ่มหวยสามตัวบน สี่เจ็ดเก้า ห้าหก แบบนี้นะคะ หรือสี่ห้าหกเจ็ดเก้า อ่ะแล้วแต่นะ ค้นพบตัวไหนได้ก่อนก็จำตัวนั้นไว้ก็ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ พอเราได้เอ่อหลักหลักร้อยนะคะ แล้วก็สิบ แล้วก็หน่วยบน เสร็จแล้วอาจารย์จะให้ดูในจำนวนหวยพวงนี่นะคะ คือ สี่เจ็ดเก้าห้าหก เสร็จแล้วมาดูแนวทางของเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งในที่นี้อาจารย์จะให้ไปที่เลขเก้า คัดเลือกมาจากตรงนี้นะคะ ก็มีแนวทางของ เลขติดบนนะคะ จะมี ห้าเก้าสามเจ็ด นะ ห้าเก้าสามเจ็ด ก็อยู่ ประมาณตรงนี้เลยนะคะ ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด งวดรวดแบบไม่หลุดเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ งวดที่แล้ว ห้าหกสาม นะ ก็คือ สี่แปดสองหก นะคะ ก็คือแนวทางของเลขคู่ต้องมีติดอยู่นะคะ สำหรับงวดนี้ก็เป็นเลขคี่ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นเลขคี่ แล้วก็ เหนือเมฆเป็นเลขคู่ ก็แสดงว่าต้องมีเลขคู่เลขคี่ผสมกันอยู่นะคะ ถ้าเลขคู่ล้วนๆเลยก็อาจจะไม่ค่อยไม่สวยนะคะท่านผู้ชม นะไม่สวยนะ นี่ ห้า เก้าสามเจ็ด นะคะ อาจารย์ก็จะ เอ่อเลือกแนวทางของเลขเก้า ในที่นี้มีสวยถึงสามตัว เอ่อแนวทางของเลขติดบนนี้บางครั้งมาถึงสามตัวถ้าเป็นเบิ้ลเบิ้ลแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม เจ็ดเจ็ดเก้า มาสามตัวเลยหรือว่าสามเจ็ดเจ็ดนี่ เดี๋ยวดูข้างหลังนิดนึงเนาะ ก็มาดีเลยนะคะ มี สามตัว สองตัว นี่ค่ะ อันนี้งวดที่ห้าสิบเอ็ดไล่มาค่ะ แบบประมาณนี้ อันนี้คือแนวทางของเลขติดบนนะ ซึ่งเดินค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงห้าสิบนะอันนี้นะคะ นี่ อาจารย์สไลด์ให้ดูทุกทุกงวดเลย เออทุก ทุกงวดเลย อันนี้ยี่สิบหกถึงห้าสิบนะคะท่านผู้ชม ก็ยังเข้าอยู่นะ สี่สี่หกอันนี้เก้าห้าหนึ่งมาสามตัวเลย เก้าห้าหนึ่งนะคะ เนี่ย เก้าห้าหนึ่ง บางทีก็มาตัวเดียวนะ เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม นี่ ที่มีสามตัวมีสองตัวเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ งวดที่หนึ่งนะคะ หน้านี้ก็ถ้าเป็นเบิ้ลถึงจะมาสามตัว โดยทั่วๆไปก็ติดหนึ่งถึงสองตัวอยู่แล้วอ่า สามตัวนี้ก็น้อยครั้งนะ แต่ก็เดินดีนะคะนี่ อันนี้คือแนวทางของเลขติดบนนะคะ อาจารย์ก็นำเสนอให้ในตรงนี้เลย ห้าเก้าสามเจ็ดนะคะ ชอบห้าชอบเก้าถ้ามาถึงสามตัวเลยถ้าเป็นแนวทางของเลขคี่อย่างเดียวก็ไม่น่าจะใช่นะคะถ้าเก้าตัวนี้ไม่มาก็จะเป็นแนวทางของเลขเจ็ดแต่อาจารย์จะเน้นที่เลขเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ ถ้าเป็นเลขเจ็ดก็แค่สำรองไว้นะคะส่วนร้อยมาลัยนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ที่ อ่า ตัว ปกติมันจะร้อยอยู่แค่สี่ตัวนะคะท่านผู้ชมงวดนี้อาจารย์ร้อย สี่ตัวให้เพราะว่าสี่ตัวที่แล้วเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เนาะ ร้อยเมื่อไหร่นะเจ็ดสามเจ็ดศูนย์มันจะมีตัวซ้ำบางครั้งนะสำหรับงวดนี้จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์มีตัวซ้ำที่เป็นเลขหนึ่งแต่อาจารย์ชอบเลขเก้านะคะท่านผู้ชม มันจะมีสูตรเด่นแบบสามตัวด้วยนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็มีเลขวิ่งเงินล้านนะ เลขวิ่งเงินล้านเอองวดนี้ก็จะเป็นแนวทางของหนึ่งเก้าหกศูนย์นะจะมีแนวทางของเลขเก้านี่ ชอบตัวนี้นะเลขเก้า จะมีเลขอื่นผสมอยู่ด้วยก็ได้นะคะมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะแต่เน้นไปที่เลขเก้าเลยค่ะนี่ เลขเก้าฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้วิ่งไปที่ตัวที่เป็นเลขเก้าตัวนี้ อาจารย์สอนสูตรบนเนาะแบบ แบบสามตัวเดินดีเดี๋ยวอาจารย์ขอดูสมุดของอาจารย์แป๊บหนึ่งจะมีสามตัวเดินดีนะเดี๋ยวเปิดหน้าที่ ให้ดูนิดนึง แล้วแต่ว่าใครจะจับคู่ไหนเนาะ จะมีทั้งหมดสี่สูตรที่วางไปให้นะคะ สี่สูตร สิบหน่วยบน อ๋อนี่ จะมีสี่สูตรนะคะท่านผู้ชมจะมีเก้าศูนย์หก กับห้าเจ็ดสองแล้วก็แปดหนึ่งสามแล้วก็สี่เก้าห้านะคะทั้งสามสูตรนี้เอ้ยทั้งสี่สูตรนี้ก็จะมีแนวทางของเลขเก้าแล้วก็เลขห้าอ่าจะคงมีปัญหาอยู่สูตรเนี้ยที่งวดที่แล้วเข้าคู่หกสามนะคะ ที่อาจารย์วางให้ไปนี่นะคู่นี้เลยหกสามคำนวณไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมก็คือแปด หนึ่งสาม แล้วก็สี่เก้าห้าถ้าไม่ใช่แนวทางของเก้าห้านะคะก็จะเป็นอ่าแปดห้าที่อาจารย์กันไว้ให้ตัวนี้นะ หรือว่าอาจารย์จริงๆชอบที่เก้าห้าอันนี้ก็ได้เก้าห้าแบบนี้นะคะ สูตรบางครั้งมันไม่ได้เข้าตลอดมันอาจจะมีเข้ามีหลุดหรือว่าอาจจะเข้าก็ได้หรืออาจจะหลุดก็ได้แบบนี้นะคะก็คือสี่ตัว ถ้าเราเอามาเล็งจากครบนะ ครบสองถึงสามตัวนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ ครบสองถึงสามตัวมันจะมีห้าหกเก้าศูนย์สองสามสี่อันนี้บางทีมาถึงสามตัวบางทีมาสองตัว ครบนี้เป็นครบสองตัวบนนะคะสองตัวบนก็ไม่มีเลขเจ็ดกับเลขแปดมันจะมีแต่เลขเก้านะคะท่านผู้ชมเก้า นั้นก็จะเป็นแนวทางของเก้า ห้าหรือว่าเก้าหกนะ ตรงนี้ถ้าจับก็ จะเป็นเก้านะหลักสิบเก้าห้า หรือว่าเก้าหกแบบนี้นะเห็นไหมในครบเนี่ยมันไม่มีเลขเจ็ดกับเลขแปด แต่มันก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะคะเราถึงต้องกันไว้นะ ต้องกันเอาที่เลข เออหลักสิบเอาเลขเจ็ดเลขแปดมาด้วยถ้าเผื่อสูตรนี้มันหลุดนะคะท่านผู้ชมถ้ามันไม่หลุดก็ตามนี้เลยเก้าห้าเก้าหก ถือว่าเป็นตัวสวยเลยสำหรับงวดนี้ถ้าเป็นสีส้มๆที่อาจารย์ใส่ถือว่า สวยนะคะ แล้วตัวนี้อาจารย์จะให้มาอยู่ในแนวทางของหลักร้อยนะคะเลขสี่ตัวนี้ อ่า เพราะว่ามันก็เคยเข้าถึงสามตัวหลายงวดเลยอันนี้เป็นระยะยาวนะคะก็เอาสี่มาใส่นะเดี๋ยวก็ไปใส่ข้างบนเพราะว่าอาจารย์ก็ฟันเลขสี่ให้อยู่แล้วนะคะนี่ตัวนี้ถือเป็นร้อยนะ แล้วดูตรงนี้นิดหนึ่งใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็นล็อกเลขสามตัวบนนะคะเข้าส่วนใหญ่ตัวแรกเนี่ยมันจะชอบมาที่หลักร้อยตามจริงก็จะเป็นร้อยสิบหน่วยบางครั้งมันจะเป็นสามตัวแบบสามกลับนะคะ ได้สามกลับจับแล้วได้สามกลับอะไรแบบนี้นะแต่ว่ายังเข้าอยู่เนาะ เดี๋ยวนึกภาพไม่ออกเลยอาจารย์จะให้ดูนิดนึง เดี๋ยวดูเวลาด้วยนะ โอเคได้อยู่เยอะ ก็คือประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมอันเก่านี่ค่ะอันอันที่เป็นสอนนี่ค่ะอันนี้คือห้าหกสามนะห้าหกสามอันนี้ก็เข้าด้วยในแนวทางของเลขห้า ห้า หกสามแล้วก็นี้ได้เลขห้านะคะอย่างอันนี้ก็คือ แปดเก้าสี่มาตรงๆเลยนะอันนี้แปดอันนี้เก้านี้สี่แถวละตัวเลยนะคะ แล้วก็มีห้าหกสามอันนี้ตั้งแต่หน้านี้คือห้าหกเจ็ดนะคะนี่ยังเข้าอยู่วันนี้ก็เป็นสองเก้าสี่เก้าศูนย์หกแล้วก็เก้าแปดแล้วก็สองมันไม่มีแนวทางของเลขห้าอาจารย์ถ้าจับแบบนี้ถ้าสูตรนี้เข้าก็จะเป็น เก้านะคะมาทุกหลักเลยก็ อันนี้ถ้าเป็นตัวแรกมันชอบมาหลักร้อยก็จะเป็นสี่เลยนะคะสี่เก้ามาทุกตัวเลยนะอันนี้ก็ได้เก้าด้วยเหมือนอันนี้ได้ห้าด้วยสี่เก้าแล้วก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชมสี่เก้าหกถ้าเข้าสามตัวเอาหกไว้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ร้อยมาลัยได้นะคะผสมผสานกับเลขเลขวิ่งตัวเดียวระยะยาวนะคะที่เป็นเลขหกนี่แต่โอกาสการเข้าการหลุดมันก็มีนะคะเราก็เลยต้องกันไว้เนาะ แล้วส่วนข้อมูลบทนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เน้นให้ตรงนี้เลยหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าก็คัดมาที่เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าถ้าไม่มาก็ เอ่อห้าตัวนี้ก็เอาเป็นตัวเลขหกไปนะคะก็จะมาดูแนวทางของเลขหกก็จะเป็นเจ็ดหกนะสี่หกหรือว่าห้าหก ในที่นี้นะคะแต่อาจารย์คิดว่ามาสามตัวนี้แหละ สองตัวนี้แหละเจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้านี่นะคะ เจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้างวดที่แล้วเข้าหกสามเลยค่ะ อาจารย์จัดให้ตรงนี้เลยหัวมุมนี้สามชุดมีหกสามให้แล้วก็มีสำรองอยู่ตรงนี้สามชุดที่เป็นสีเหลืองและเป็นสีส้มเข้าตรงๆเลยนะคะหกสามอันนี้ก็น่าจะเป็นเก้าห้ากับเจ็ดห้าที่ชอบชอบอยู่นะคะแล้วเอาเลขสี่มาใส่ต้องมีเลขคู่ผสมนะคะท่านผู้ชมนะ แบบนี้เลยตรงนี้เราก็จะ อันนี้อาจารย์ทำไว้ให้เผื่อท่านผู้ชมแคปหน้าจอจะได้มีตรงนี้นะหวังว่าจะมีตัวนี้ถ้าเป็นสาม สามดาวคือร้อยสิบหน่วยนะคะ ก็จะมีตัวเลขตรงนี้เลย สี่ เก้าแล้วก็หกอันนี้ก็ได้เลขเก้าด้วยใช่ไหมจะมีแนวทางของเลขเก้าบรรจุอยู่ทุกสูตรเลยนะคะเลขเก้านี่ค่ะแบบนี้ สี่ เก้า หกแล้วก็มีเลขเก้าเหมือนอันเหมือนอันเมื่อกี้นี้นะคะท่านผู้ชมนะ แล้วที่ถ้านี้ตรงโต๊ดนะ โต๊ดสองตัวบนเนี่ย โต๊ดนี่คืออยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมโต๊ดสองตัวบนอยู่ไหนงวดงวดนี้คำนวณได้ที่เจ็ดเก้าสองสามสี่ เจ็ดเก้าสองสามสี่เดี๋ยวดูนิดนึงนะโต๊ด ตรงนี้เนาะเดินดีนะคะท่านผู้ชม นี่ อย่างเงี้ยห้าหกสามใช่ไหมมีห้ากับสามจะมีสองตัวทุกงวดเลยนะคะแปดกับสี่เนี่ยแปดกับสี่แล้วก็เจ็ดก็มาสองตัวเบิ้ลเบิ้ล ศูนย์ดูตรงนี้นะจะได้เลขที่ออกอะผลของการออกจะมีถึงสองตัวเลยบางครั้งได้สามตัว อ่าถ้าเป็นเบิ้ลเบิ้ลหำหามนะคะเนี่ยก็จะเข้าหมดเลย หกศูนย์หกเลยนะหกหกสองหกหกห้าแล้วถ้าเรามาพิจารณางวดนี้นะคะมีเจ็ดเก้าสองสามสี่อาจารย์ก็ชอบเลขสี่กับเลขเก้าอ่าหรือว่าสี่กับเจ็ดนะหรือว่าสี่กับเก้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือแนวทางโต๊ดนะ แล้วก็จับมาได้สองชุดนี้ก็คือ โต๊ดสี่เจ็ด สี่เก้า เอาเลขห้านะคะหรือว่าเลขหกมาผสมใส่ไว้ก็ มีโอกาสได้ลุ้นอย่างเงี้ยเอาห้า มาใส่ก็เป็นสี่เจ็ดห้า สี่เก้าห้าหรือเอาหกมาก็สี่เจ็ดหกสี่เก้าหกแบบนี้ค่ะแต่ตัวนี้มันจะ สวยชอบตรงนี้นะจริงๆชอบชุดนี้นะคะ ชอบชุดสี่เก้านะถ้าเป็นแนวทางของสี่กับเจ็ดตัวนี้ก็เป็นชุดสำรองไปนะคะแบบนี้ นะคะแล้วอาจารย์ก็จับตรงนี้ไปให้ เลขเก้ามาก็จะเป็น สี่เก้าห้านะคะ แล้วก็สี่เก้าหก แล้วสองตัวก็เก้าห้าเก้าหกอันนี้คือ <coughs> ตัวที่เอ่อมีเป็นความหวังนะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้เลย นะ ตามนี้ เลขติดบนนี้ก็อาจมาได้ถึงสองตัวเลยทั้งเก้าทั้งห้าอ่ะนี่ นี่ค่ะที่ชอบชอบอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์ดูไม่ค่อยชัดเจน อาจารย์จะมาไล่ตรงนี้นะคะ ตรงโค้งสุดท้ายเลยนะคะก็มี สี่เจ็ดห้า สี่แปดห้า สี่เก้าห้า สามชุดข้างบนนี้นะคะ สามชุดข้างบนนี้แล้วก็เปลี่ยนจากห้าเป็นหกนะคะก็เป็นสี่เจ็ดหก สี่แปดหกและสี่เก้าหกจะเป็นสามชุดข้างล่างนี้นะคะก็สวยอยู่สองชุดนะคะชุดนี้ สองชุดนี้ ก็คือสี่เก้าห้ากับสี่ สี่เก้าห้าแล้วก็สี่เก้าหกนะคะชอบนะแล้วก็สำรองก็คือสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหกอ่าอันนี้อันนี้เลขคู่ทั้งหมดเลยเนาะไม่มีแนวทางของเลขคี่ผสมอาจารย์ก็คิดว่าเออ เออไม่น่าใช่นะแล้วก็สี่แปดห้าตัวนี้ก็เออ ใครชอบก็จัดได้นะคะสี่แปดห้า มีทั้งเลขคู่เลขคี่อยู่นะคะ เลขคู่แล้วก็มีเลขคี่ที่เป็นเลขห้าตัวนี้ก็ได้อยู่นะ สี่แปดห้า สำรองไว้แล้วกัน อ่ามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามชุดสำรองแล้วก็สองชุดเด่นนะคะ สำหรับงวดนี้ก็มีประมาณนี้แล้วถ้าเป็นสองตัวก็จะเป็นเก้าห้ากับเก้าหก สำรองเจ็ดห้าเจ็ดหกตามนี้เลยแล้วหวยกลุ่มก็ให้ เอฟ ซี ไปเลือกเองนะคะอันนี้คือแนวทางของโค้งสุดท้ายบนนะคะที่อาจารย์เน้นมาให้ประมาณนี้ มีอยู่แค่สองชุดนะคะที่สวยๆงวดที่แล้วอาจารย์ให้แค่ชุดเดียวเลยนะคะก็คือชุดที่เป็นหกสามแต่สำหรับงวดนี้ก็เนี่ย ให้เก้า เก้าห้าตัวนี้นะ แล้วก็เก้าหกให้สองชุดนะคะสำหรับงวดนี้แล้วก็วิ่งเก้าตัวนี้เลย ขอให้เดินสาธุนะ ขอให้เดินนะคะ เดี๋ยวลดลดไม่พอนะปุ้ยแป๊บหนึ่ง อ่าประมาณนี้แล้วกัน ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้เบิ้ลขึ้นมาตัวใหญ่ๆเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้เห็นตัวเลขชัดเจนแต่ตอนนี้ลดลงแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากโต๊ะสองตัวบนหรือครบ สองถึงสาม ตัวบนให้เลือกสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าสูตรใหม่ๆที่อาจารย์วางไปให้นั้นก็เดี๋ยวก็รอมันเข้าหรือว่าดูดูมันอีกสักงวดหนึ่งก่อนนะคะอันนี้เราตามแนวทางของสูตรเก่าที่เราถูกนะคะเก้าสี่แล้วก็หกสามมาสองงวดติดๆกันเลยคลิปนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะจากเลขที่อาจารย์วางให้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ